สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับท่านผู้ชมด้านหน้าผมนี้อย่าตกใจนะครับ มีทั้งของจริงและของปลอม หากว่าท่านไม่ติดตามรายการในวันนี้ท่านอาจจะเสียใจก็ได้นะครับเพราะว่า บ้านของท่านอาจจะมีเบรกเกอร์ปลอม ใช้ไปไม่นานครับสักครู่นี้ได้คุยกันคร่าวๆนะบอกว่า ปกติเนี่ยของจริงใช้เป็น10 ปีครับแต่ถ้าเกิดของปลอมเนี่ย6 เดือนบ้านคุณอาจจะวายวอดก็ได้ครับคุณสุชาติครับ
ครับวันนี้มีแขกที่จะมาร่วมรายการ2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับพันตำรวจโทชินโชติแดงสุริศรีผู้บัญชาการสำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญากรมสอบสวนคดีพิเศษอีกท่านหนึ่งนะครับคุณธรรมเรศกฤตยธรรมผู้จัดการหน่วยสืบสวนบริษัทติลิกี้แอนด์กิบบินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงแล้วคุณสุชาติต้องลองคุณสุชาติก่อนเลยนะว่าจะทายถูกหรือทายผิดนะฮะนี่คือผมพยายามที่จะแกะเบรกเกอร์
ครับ ครับ
เดี๋ยวนะคุณสุชาติอย่าเพิ่งบอกนะครับว่าของจริงหรือของปลอมแต่ผมรู้อยู่นะคำตอบผมมีอยู่แล้วครับว่าของจริงหรือของปลอม
ครับ แต่ว่าของปลอมเบอร์1หรือเบอร์2ต้องว่ากันไปครับ
คุณสุชาติ มือด้านสองข้างผมเนี่ยคุณสุชาติลองทายที่ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม
ก็ถ้าผมอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องเห็นแล้วว่าเป็นของปลอมเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์เป็นปอปลายอยู่แล้ว
ไม่น่า
นะฮะ
ถ้าเกิดไม่เห็นสัญลักษณ์นี่ผมว่าคุณสุชาติทายผิดแน่ๆเลย
ครับ
ไม่แตกต่างกันเลยฮะบอกหน่อยทีว่ามันแตกต่างกันตรงไหนฮะจริงกับปลอมนะฮะ
ครับ คือ
ยกเว้นตัวหนังสือที่เขียนไว้
<laughs> ที่เราที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
เข้าไปจับกุมเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
วันเดือนที่แล้วเดือนมิถุนา ต้องยอมรับครับว่า สินค้าเขาทำได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
เหมือน
ครับ
ครับต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญของบริษัทจริงๆมาจำแนกนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับ นี่ดูไม่ออกจริงฮะถ้าเกิดเราไม่เห็นคำว่าปลอมหรือจริงนะท่านผู้ชมลองดูนะง่ายๆนะ มันแตกต่างกันตรงไหน
คือถ้ากล้องโค้ดเข้ามาใกล้ๆ
เอาสี ครับ
จะเห็นเรื่องของสีครับ
สี
ครับ
ถ้าสีขุ่นๆเนี่ยคือ
ของแท้
สีขุ่นๆของแท้เดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมทางผู้เชี่ยวชาญของบริษัทจะบอกผิดแล้วล่ะ
ครับ ฮะ
ขุ่นๆนี่คือของปลอมนี่ขนาดท่านผู้
คือไม่ใช่ครับ คือตัวหนังสือครับ
ครับ
ตัวหนังสือที่มันชัด
ตัวหนังสือ
แต่ถ้า
ที่ว่าสีเทาๆแล้วก็ตัวไหน
ครับ
นี่คือสี
ฮะ
ครับ
ขุ่นๆอันนี้
สีขุ่น
ครับ
ขุ่น
อันนี้หมายถึงคุณใช่ไหมครับ
ๆครับ
ๆใช่ครับ
ผมหมายถึงว่าตัวหนังสือเนี่ยถ้ามันเข้มกว่าหรือขุ่นกว่า
ครับ
ครับ
ก็จะเป็นของแท้
เข้มกว่าหรือขุ่นกว่าตรงไหนดูตรงไหน
ตัวหนังสือครับตัวหนังสือ ตัวนี้ครับที่เขียนว่า
คือ ให้ดูตรงตัวหนังสือใช่ไหมคุณธรรมเรศ
STTES ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คือ ที่ง่ายๆเลยถ้ามา
อ๋อคือตัวความชัดเจนของตัวหนังสือ
ความชัดเจนของตัว
ตัว
ตรงนี้
หนังสือใช่ครับ
อักษรครับ
ตัวอักษร
ตัวอักษร
ถูกต้อง
คือเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเนี่ยท่านผู้ชมค่อยๆดูดีๆนะฮะ
ครับ
คือ
อาจจะ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะใจเย็นนิดนึงนี่ตรงนี้ครับกับตรงนี้ ชัดเจนครับ
ตัวหนังสือจะแตกต่างกัน
จะแตกต่าง
แตกต่างกันครับคุณสุชาติ
ครับนี่คือสังเกตได้จุดแรกใช่ไหมฮะ
นิดเดียวเอง
ครับ
ยังมีจุดอื่นอีกไหมครับคุณธรรมเรศ
ก็อีกคือถ้าเราดูว่าอันไหนขุ่นอันไหนไม่ขุ่น
ครับ
มันดูไม่
แล้วเอามาแยกกันอีกเอามาแยกดูทีละตัวก็ไม่รู้อีก
ครับ
ไม่รู้อีก
ถูกไหมครับเพราะอันนี้มันทำคล้าย
<laughs> เพราะมันไม่มีตัวเปรียบเทียบ
ครับ
มากเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ผมกำลังจะ
อืม
เรียนท่าน <coughs> ผู้ชมนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือ เรื่องของราคาเวลาเราไปซื้อ
ครับ
ของแท้ในโลกนี้ไม่มีแพงกว่าของจริง
ของแท้ในโลกนี้ไม่มีแพงของจริงครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากออกรายการ
เป็นนิยามใหม่แล้วนะ
หลังจากออกรายการนี้ของแท้ของปลอม
ครับ
ของปลอมไม่มีราคาแพงกว่าของจริง
ครับ
ของครับ
อืม
แต่ถ้าจบรายการนี้แล้วของปลอมอาจจะแพงกว่าของจริงก็ได้เพราะมาฟังผม
อืม
แต่มันมีจุดที่ดูอย่างอื่นอีกครับใน
ครับ
เช่น
เรื่องของราคาเช่น
ช่วยบอกนะฮะ
ร้านค้าที่เอาไปขาย
ครับ
รับของตัวแทนไปขายเนี่ยครับเขาก็จะมี
ครับ
list ขึ้น
อืม
เราสามารถเช็คได้ทางเว็บไซต์ของบริษัท
ครับ
ครับ
นะหรือไม่ก็โทรสอบถามเข้าไปที่บริษัทของตัวแทนต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิตซูก็ดีหรือชไนเดอร์ก็ดี
อืม
นะครับเพราะว่าโทรถามได้ง่ายๆนะครับ
คือของติลิกี้เนี่ยรับผิดชอบในยี่ห้อมิซู
ก็
บิชิตัวนี้
จริงๆแล้วทิลิกี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ดูแลเครื่องหมายการค้ามา เท่าที่ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยทิลิกี้ดูแลทุกตัวครับ
ครับ ทุกตัวจะยี่ห้อมิซูบิชิ
ไม่ใช่ครับ
ยี่ห้อมิซู
ทุกยี่ห้อที่
ทุกยี่ห้อ
จะเป็นกระเป๋ารองเท้าเข็มขัดเสื้อ
อืม อืม
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าไม่จำเพาะเจาะจงอยู่ที่มิตซูบิชิแต่ว่าในของเราเนี่ยเป็นบริษัทกฎหมายซึ่งมันจะมีสัญญาอยู่กับทางลูกค้านะครับในบางทีเราพูดในเรื่องของแบรนด์ของเขาไปเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีกับเขาก็ได้เพราะมันเป็นกระทบการค้า
ครับ ครับ ครับครับ อืม อืม
ผมจึงขอสงวนไว้แต่ว่าเอางี้ครับพูดกันแบบตลกตลก
ครับ อ่า
เดินไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับในร้านค้าหรือตามย่านการค้าต่างๆสมมติว่าไปสะดุด
ครับ ครับ
ท่อ ที่มันขรุขระ
อืม ครับ
แล้วล้มลงแล้วเงยหน้าขึ้นมามีสินค้าของติลกี้อยู่
ครับเดี๋ยวฮะคุณสุชาติครับ
อืมหลายชนิด
ครับ
คุณสุชาติอันนี้จะเป็นความรู้กับประชาชนด้วยนะคุณสุชาติทายที่ว่าอันไหนของจริงของปลอม
ครับ อันนี้ถ่ายยากแล้วไม่มีตัวหนังสือถ้า
ผมรีบปิดก่อนนะเพราะเดี๋ยวคุณสุชาติรู้ทัน
คน มีตัวจุดแรกใช่ไหมฮะคุณธรรมเลศก็คือ
เอา ตามที่ความรู้ของที่คุณธรรมเรศบอก
แต่สินค้าแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันอีก
ครับ อืม
คุณสุชาติดู
ครับอ้าว
ให้คุณสุชาติฟันธง
ฟันธงนะครับเป็นด้านขวามือ
ขวานี่ของจริงหรือของปลอม
ของซ้ายมือของคุณปีชาน่าจะเป็นของจริง
ซ้ายมือนี่ของจริงตัวนี้คือของจริง
ครับครับครับ
ของปลอมของคุณสุชาติฮะ
ปลอมเหรอ
โอ้ที่แสดงว่าเหมือนจริงๆนะ
ผมให้ดูนิดนึง
ทำอะไรก่อน
ที่เมื่อกี้ที่ผมได้ความรู้จาก
ครับ ฮะ
คุณธรรมเรศ คุณธรรมเรศบอกว่านี่เห็นไหมตัวหนังสือนี่ชัดเจนกว่านี่จางๆ แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่าตัวปลอมตัวนี้ชัดเจนกว่า
อืม
ไม่เหมือนกันครับแต่ละยี่ห้ออ่ะอันนี้นะครับ
ทำไมอะฮะ โอ้
ของอันนี้ก็ปลอมได้ใกล้เคียงอุ้ยโทษครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียงมากๆเลยแล้วเสร็จปุ๊บนะอ๋อแล้วลองคิดดูความแตกต่างคือคุณธรรมเรศบอกว่าอ้าวคุณดูสิตัวหนังสือเนี่ยชัดเจน
ใกล้เคียงครับ แล้ว
อันนี้ดูอันนี้ใช้สูตรนี้ใช้ไม่ได้คุณสุชาติ
เดี๋ยวจะไกลไปนิดนะครับคุณปีชา ผมถือด้วยแล้วกันเพราะว่าอาจารย์ได้ให้กล้องแพนตรงนี้ตรงนั้นเหมือนกับว่าอาจารย์นั่นกันนะอันนี้ท่านผู้ชมก็เผื่อจะใช้ช่างภาพได้ตรงนี้แหมมันก็
ครับ
ครับ
ไม่รู้จะประกอบยังไงเหมือนกันนะฮะท่านผบ.
อย่างนี้ครับผมอธิบายได้ง่ายๆ
นะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงฮะ
แต่ละ
ครับ
ความสวยคุณสุชาติลองคิดดูนะของปลอม แวววาวสวยยิบระยับเชียวเห็นไหม ของปลอมนี่คือของปลอมนะคุณสุชาติของปลอมชัดเจน
ครับ อีกตัวนี้ก็คือของจริง
อันนี้คือของจริง
นี่ของจริงนี่ของปลอม
แต่เขาไม่ได้เขาบอกของแท้นะฮะ
ของแท้
อ๋อ
แต่คุณสุชาติลองคิดดูอย่างที่คุณธรรมเรศบอกว่าอ้าวคุณดูตัวหนังสือชัดเจนกว่า
ครับครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ อันนี้ผมว่าของปลอมมันชัดเจนกว่าเยอะ
ชนิด คุณจำได้ชนิดเดียวกันลักษณะแบบเดียวกันราคามันแตกต่างกันไหมว่าของแท้ผมไม่เรียกของจริงกันแล้วกันผมเรียกของแท้เพราะเขียนว่าของแท้
แตกต่างกัน ครับ
ฮะ
แตกต่างกันครับ
ครับ
แตกต่างกันประมาณเท่าไหร่ฮะ
ทางนี้นี่ครับ500กว่าบาท
500 กว่า
ตัวนี้
อันนี้700กว่าบาทแตกต่างประมาณ200 บาท
เดี๋ยวคุณภาพ
โอ้โหไกลกันลิบเลยครับ
ไกลมากไกลมาก
ลองเอาไปไว้ในบ้านครับไม่ต้องใช้
แม้ถ้าผมไปตลาดนะคุณธรรมเรศผมเห็นราคาแบบมันแตกต่างกัน200อ่ะ 200นี่ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะฮะ
ผมซื้อความแตกต่างไว้ก่อน
อันนี้ซื้อไปไว้ที่บ้านไหม้เลยนะครับไฟไม่ต้องใช้
ทำไมครับ
มันอันตรายครับมันของร้อน
อืม
ของผิดกฎหมาย
เขาผิดกฎหมาย
ถ้าคุณธรรมเรศ
หมายว่าคุณธรรมเรศจะไปไล่จับเขาสิฮะ
คือผู้ใช้เนี่ยตามกฎหมายของเราเนี่ยยังไปไม่ถึง
ครับ
ครับ
แต่ว่าเขาซื้อไปแล้วก็คืออันตราย
สินค้าชนิดนี้
เขาหยิบมาใช้เมื่อไหร่คืออันตรายเมื่อนั้น
ครับ
สินค้าชนิดนี้มีไหมครับเหมือนกับสินค้าเหมือนอื่นว่าเป็นของเทียมเบอร์หนึ่งเป็นของแท้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมีไหมฮะ
อันนั้นคือคำนิยามที่ผู้กระทำผิด
ครับ
เอามากำกับสินค้าของเขาว่าบางทีเป็นสินค้าหลุดสต็อกมาจากโรงงานไม่ผ่าน
ครับ
QC ไอ้คำว่าไม่ผ่าน QC นี่อันตรายนะครับ
อืม
เพราะมันไม่ผ่าน QC 1 วัสดุหรือ
ครับ